โฮมเซอร์วิสพัทยาติดตั้งประตูไฟฟ้านะครับ อันนี้ประตูไฟฟ้าเดี๋ยวให้ดูนะครับเพื่อนๆที่ใครต้องการจะติดตั้งประตูไฟฟ้าหรือประตูไฟฟ้าเสียนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่โฮมเซอร์วิสพัทยา นะครับ อันนี้เราใส่ตัวกันหนีบไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ พื้นเนี่ยเราก็ปรับระดับให้ได้กับฟันเฟืองมันนะครับ บางที่ก็จะต้องเทปูนต้องอะไรด้วยนะครับ อันนี้เราก็ ทำการใส่ท่อมีตัวกันหนีบด้วยนะครับ แล้วก็เดินสายไฟเข้าไป นะครับ อันนี้ใส่ตัวกันหนีบขึ้นมาเนี่ย มันต้องเล็งนะครับ รู้ว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องเป็นแนวเดียวกัน มันจะยิงสัญญาณเลเซอร์ ไปถ้าเกิดมัน เนี่ยยิงสัญญาณเลเซอร์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเพื่อไม่ให้มันหนีบรถน่ะเนี่ยสองฝั่งต้องใส่เข้าหากัน อันนี้ก็เป็นโมดูลของมันนะครับ เราก็ต่อไฟต่ออะไรมาเพื่อทดสอบระบบ นะครับ อันนี้กันหนีบนะครับ ต้องมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา นะครับ งานโฮมเซอร์วิสพัทยานะครับ ประตู ไฟฟ้า สัญญาณรีโมทไร้สายนะครับ
เปิดใจพบ
อันนี้เราติดของ BSM นะครับ ประตูรีโมทไฟฟ้า ถ้าเกิดไฟดับเราก็มีฟังก์ชัน manual ให้นะครับ ถ้าเกิดไฟไม่ดับก็ใช้รีโมทได้ ถ้าไฟดับเรามีฟังก์ชัน manual ให้ เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อทีมงานโฮมเซอร์วิสพัทยาได้นะครับ ประตูไฟฟ้าประตูรีโมทนะครับไร้สาย นะครับ มันมี wiring ให้นะครับ สามารถเข้าใจมันได้นะครับ สามารถ match ให้ได้